สวัสดีสสดค่ะต้อนรับนักลงทุนทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการเจาะแก่น VI ค่ะรายการที่จะพาว่าที่ VI ทุกท่านไปเจาะลึกให้ถึงแก่นกับ VI ตัวจริงค่ะใช่แล้วครับน้องทีน่าและนี่นะครับนี่คือรายการแรกและรายการเดียวที่ได้รับความร่วมมือจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมสมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่าและมินิชแนลครับ ถูกต้องเลยค่ะเพราะว่าเรานะคะจัดรายการนี้ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะพาว่าที่ VI นะคะไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนหน้าเก่าหรือหน้าใหม่ที่อยากจะเป็น VI ให้ประสบความสําเร็จนะคะมาเรียนรู้กันค่ะว่าบรรดา VI เนี่ยนะคะเขามีวิธีการเลือกลงทุนอย่างไรกลุ่มอุตสาหกรรมไหนหน่าสนใจนะคะแล้วเวลาได้กลุ่มที่น่าสนใจแล้วเนี่ยหาข้อมูลเพิ่มเติมกันอย่างไรนะคะเพราะว่าเราจะเอาหลักเกณฑ์ตรงนั้นเนี่ยนะคะมาคัดกรองบริษัทจดทะเบียนกันต่อโดยความร่วมมือกันนะคะจากฝ่ายบริษัทจดทะเบียนของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยน่ย พอเราได้ข้อมูลตรงนี้มาแล้วเราก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปตามพี่ๆ VI กันนะคะว่าเวลาเขาไปคอมพานีวิสิษเนี่ยเขามีคําถามกันแบบไหนแล้วพอได้รับข้อมูลเสร็จแล้วเขามาคุยอะไรกันต่อก่อนการตัดสินใจลงทุนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตลอดทั้ง1เดือนใน1กลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยนักลงทุนทุกท่านเนี่ยนะคะคก็จะได้รับข้อมูลการเป็น VI ให้ประสบความสาเร็จเนี่ยไปเต็มๆเ,เลยแหละคะ่ะพี่หมออเคคะครับแต่รายการเรานะครับเราไม่ได้การแจกหุ้นเด็ดนะครับรายการเราจะเน้นสอนวิธีการ จับปลานะครับเพื่อที่ให้นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะนำวิธีการลงทุนที่ถูกต้องไปประยุกต์ใช้ได้นะครับโอ้โหเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะนักลงทุนเนี่ยจะไม่ได้อิ่มแค่มือเดียวนะคะแต่เรียกได้ว่ามีกินตลอดไปเลยทีเดียวนะคะผ่านการติดตามรายการเจาะแก่น v i ออย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์นั่นเองค่ะใช่ครับ แล้วเราก็จะกำหนดตีมประจำเดือนนะครับและเราก็จะพานักลงทุนทุกท่านค่อยๆเจาะแกน VI ไปกับพวกเรานะครับโอ้โหแน่นอนเลยค่ะและตีมแรกที่เราเลือกกันมานะคะนั่นก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมยอดคิดที่หลายๆคนนั้นยกให้เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมขวัญใจของ VI นะคะนั่นก็คือกลุ่มค้าปลีกนั่นเองแล้วในเมื่อเราจะไปเจาะแกน VI ในกลุ่มค้าปลีกกันแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ขอพานักลงทุนทุกท่านนะครับ ไปติดตามดูความเป็นมาของธุรกิจค้าปลีกไทยว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับจริงๆประเทศไทยมีธุรกิจค้าปลีกและส่งมานานแล้วในรูปของตลาดและมีห้างเป็นห้องแถวเล็กๆของต่างชาติแต่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆจนเริ่มมีเห็นเด่นชัดก็ในปี2 4 9 9นี้นี้แหละครับเริ่มจากที่เซ็นทรัลนั้นเปิดร้านหนึ่งคูหาเล็กๆโดยนำเข้าเสื้อผ้าหนังสือเครื่องสำอาง ต่อมาในปี2,500ถึง2,520 Central เริ่มเปิดห้างสปปรรพสินค้าเป็นแห่งแรกที่วังบูรพาและนับว่าเป็นเจ้าแรกที่ติดป้ายแสดงราคาสินค้าต่อมาก็เริ่มมีคู่แข่งที่เน้นความแตกต่างเช่นห้างไดามารูที่มีบันไดเลื่อนห้างพาต้าที่มีลิฟต์แก้วและในปี2,532จากสถานการณ์ที่ราคาสินค้ากว่าจะถึงมือผู้บริโภคแตกต่างกันมากเพราะต้องแบ่งให้พวกยี่ปัวซาปัว คุณทนินเจียรวนนแห่ง CP จึงชวนแมคโครมาร่วมชูโมเดลแคชแอนด์แครีเน้นคุณภาพดีขายของถูกต้นทุนต่ำและใช้ระบบสมาชิกต่อมาเมื่อประสบความสำเร็จ CP จึงเปิดโรตัสของตัวเองเป็นแห่งแรกและเมื่อเซ็นทรัลเห็นดังนั้นจึงเปิด Big กซโดยยึดโมเดลเดียวกันหลังจาก CP ประสบความสำเร็จในโมเดลธุรกิจค้าส่งจึงจับมือกับ7 e เ e e ที่สหรัฐอเมริกาเปิดสาขาแรกที่พัทพง แล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆภายใต้กลยุทธ์เมืองล้อมป่าต่อมาในปี2,540ก็เกิดเหตุการณ์ต้มยำกุ้งคริสิสวิกฤตเศรษฐกิจครั้งสำคัญของเมืองไทยนั่นเองครับหลังจากนั้นในปี2,542เซ็นทรัลต้องขายบิ๊กซีให้กับกลุ่มคาสิโนขายธุรกิจซูเปอร์มาร์เก็ตให้กับท็อปส์ซต้องขายหุ้นคืนให้แก่แมคโครและขายโลตัสให้เทสโก้ยักษ์ใหญ่ค้าปลีกจากอังกฤษและในช่วงเวลาต่อมา ในปี2,545เมื่อธุรกิจค้าปลีกต่างแย่งกันเปิดสาขาและพยายามแย่งส่วนแบ่งการตลาดด้วยกลยุทธ์ everyday low price ก็ทำให้มีกระแสต่อต้านเพราะมีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นสาเหตุให้โชว์หวยไทยสูญพัน ทราบกันไปแล้วนะคะถึงที่มาที่ไปของกลุ่มค้าปลีกไทยค่ะแต่ว่าทําไมนักลงทุน VI ถึงสนใจกลุ่มอุตสาหกรรมนี้เป็นพิเศษนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าพี่หมอมีมาฝากกันด้วยใช่ไหมคะครับช่วงหน้านะครับเราจะเชิญกูรูผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมค้าปลีกม,มาให้คําตอบนะครับว่าน่าลงทุนยังไงครับกูรู VI กลุ่มค้าปลีกจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวอดใจรอสักครู่คะ่ะติดตามกันต่อช่วงหน้าคะ่ะ